สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม ตามกันต่อคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมกะได้ลงมาอัดคลิปอยู่วัดเนาะครับ บรรยากาศดีขนาดครับท่านผู้ชมกะสิได้พา เอฟ ซี ขึ้นไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับ คลิปนี้ครับก็เป็นแนวทางตัวเลขเลขดับเนาะครับ เทพบันลือ แล้วก็สิสรุปให้ เอฟ ซี อ่าเลขบ่มานำกันพร้อมครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีครับ แล้วก็เทพบันลือครับผม ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อครับผม ที่เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมครับ ผมก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับบรรยากาศอยู่วัดเนาะครับ เย็นดีขนาดครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางช่องกะคงสิมักเนาะครับ สบายหูสบายตาดีครับ มีแต่กกไม้ใหญ่ๆเด้อครับท่านผู้ชม พระวัดบ้านครับผม นี่คือวัดบ้านหลังวัดนี่แหละครับ มีแต่ไทยอยู่หน้าวัดเนาะครับพา เอฟ ซี ลงมาส่องเบิ่งวัดเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับถ่ายวิวบรรยากาศบ้านๆเฮานี่แหละครับ ไปไสมาไสกะกราบไหว้ปู่ตลอดเนาะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องถูกเลขมันมานำกันครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด นี้เด้อครับผมนะครับ ตามต่องวดครับ คลิปแรกอะฝากติดตามแอดแสงเดือนได้เด้อครับท่านผู้ชม เป็นสิบหน่วยล่างครับ งวดว่าหันเขาลักสิบเก่าครับ เลขออก เก้าหนึ่ง ครับผม ล่างเนาะ นี่แหละครับ ลงมาผ่อนคลายเนาะครับผม เป็นจุดผ่อนคลาย แล้วก็นำแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านครับสำหรับเทพบันลือก็ดับเอาอยู่หลายงวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอ่าสถิติที่เพิ่นเคยดับอยู่มาให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ดับเม็ดเดียว งวดว่าหันดับตรงกันกับอ่าดับล่างเชิญหลงนะครับ เพิ่นจะมาก่อนดับล่างเชิญหลงตลอดครับ เดี๋ยวรอเบิ่งงวดนี้เพิ่นสิดับตรงคือกันอีกบ่ครับ ดับล่างเชิญหลงกับเทพบันลือ สถิติกะไล่เลี่ยกันครับ แต่ว่าเชิญหลงกะสิหลายกว่ายาวกว่าเนาะครับนี่แหละครับ ต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับท่านผู้ชมสำหรับดับล่างเชิญหลง งวดนี้เอาดับล่างเทพบันลือไปนำไปเบิ่งนำกันสะก่อนเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เย็นดีขนาดครับท่านผู้ชมบ่มีแดดครับ ถึงมีแดดก็เย็นครับ วัดอยู่นี่ครับ บรรยากาศดีครับผม สังเกตเบิ่งธงรถครับ ลมพัดดีแต่นายครับ แทงน้ำปูกะเปิดตลอดได้ครับผม ช่วงบ่ายๆกันน้ำไปถ้าใช้เนาะครับ สนามบอลอู๋นำไชยลงมาเตะครับผม ปูกะตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ มีสัตว์สาวาสิ่งทั้งหมดเลยครับผมทั้งหมาทั้งไก่เนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับ เอาผมกะสิพาทุกท่านเนาะครับ ไปเบิ่งแนวทางอยู่หลังบ้านครับ ที่แรกผมว่าสิเอามาสรุปนี่แหละครับ แต่คิดไปคิดมาจะเอาอ่าชุดสรุปอีกชุดหนึ่งเลขบ่มานำกันของพอบางพี่พร้อมเนาะครับ อยู่นี่ลมกะพัดแห้งพร้อมครับ อยู่หลังบ้านลมค่อยเข้ามาบ่ถึงปานใดครับ อยู่นี่มันกว้าง เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ถนัดครับ เอาไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ ดับล่างเทพบันลือครับ มาเบิ่งงวดเก่าหรือว่าสถิติของเพิ่นกันได้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดนี้ดับแปดได้ครับ งวดว่างหันดับสามครับ เอฟ ซี ทางช่องกะสิเห็นบ่เนาะครับผม ตัวน้อยขนาดครับซูมเข้าไปใกล้ก็บ่ได้ครับ เพราะว่าโทรศัพท์บ่รองรับปานใดครับ นี่ครับ ขีด ขีดถึกตัวรองสุดท้ายเลขสามนี่แหละครับ เลขออกเก้าหนึ่งล่างครับผม นี่แหละครับสถิติของเพิ่นกะเดินดีนะครับผม นี่แหละครับ เพิ่นกะเฮ็ดไล่ลงมาสองแถวแล้วครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ งวดนี้ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ ดับล่าง แปด ครับผม นี่ครับ มาเบิ่งงวดเก่าตัวเงี้ยนำกันครับ หลังจากให้เบิ่งสถิติ ดับล่างเทพบันลือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งของจริงที่อู๋นำไชยเขียนตัวเงี้ยนำกันได้เลยครับ นี่ครับ งวดเก่ากับงวดใหม่เทียบใส่กันคือแม่ เอฟ ซี พอ เอฟ ซี เพิ่นบอกเนาะครับ ดับล่างเทพบันลือครับ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด งวดใหม่ล่าสุด ดับล่าง แปด เม็ดเดียวครับ งวดว่าหันดับล่าง สาม ครับ เอาอยู่ครับ เลขออกเก้าหนึ่งเนาะครับ บ่มีสาม ถือว่าเดินดีเนาะครับ หลังจากเบิ่งสถิติของเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอดับล่างเชิญลงครับ มาเมื่อใดกะสิลงให้ด่วนๆมื้อนั้นครับ ผมก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ากันมาเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะรีบลงให้ด่วนๆครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดซินมีเพิ่นกะสิมาตั้งแต่หลักอ่าเด่นล่างเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาลงให้ด่วนๆครับสำหรับแอดซินมีครับ คลิปนี้ตามกันต่อเทพบันลือดับล่างก่อนครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขจากอ่าแม่ เอฟ ซี แล้วก็เทพบันลือครับ ส่งมาให้ด่วนๆเนาะครับ ตามต่องวดครับผม เป็นเลขบ่น่าลงทุนหรือว่าเลขดับเนาะครับ ถ้า เอฟ ซี มักกะเบาๆครับผม ถ้าบ่มักก็คือดับถิ่มไปเลยครับ เพราะว่าเพิ่นกะดับเม็ดเดียว โอกาสกะสิบ่เสี่ยงปานใดเนาะครับ สำหรับเลขบ่มานำกันพอบางพี่กับพอนนทบุรีเนาะครับมื้อนี้ผมกะเอามานำเสนอให้อยู่เด้อครับ นี่ครับ กันลืมครับผมย่านพ่อกับแม่ เอฟ ซี อ่าลืมแนวทางตัวเลขที่ผมลงไปเนาะครับ เพราะว่าผมลงต่องวดครับ เดี๋ยวผมจะลงให้อีกอยู่เด้อครับก่อนเลขสิออก มาเบิ่งนำกันครับ เลขดับสองสำนัก หรือว่าเลขไม่มาด้วยกัน สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ พ่อบางพีอูน้ำชัยเฮ็ดได้เก้าสองสองเก้า ครับ พ่อนนทบุรี สามสี่สี่เก้า ครับ บนล่าง ย้ำนะครับ เลขแนวทางบ่มานำกันสองตัว แต่ว่ามาตัวหนึ่ง งวดว่างหันพอบางพี่ดับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าพอขออภัยครับ พอบางพี่ดับแปดศูนย์ศูนย์แปดพอนนทบุรีดับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้ามาลางนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เลขบ่มานำกันแต่ว่ามาตัวหนึ่งครับ เป็นบนล่างครับผม ย้ำบนล่างครับ เขียนให้ชัดเจนให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็มีแต่แนวทางเลขดับหรือว่าเลขบ่น่าลงทุน เลขไม่มาด้วยกันเนาะครับ นี่ครับงวดใหม่ให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกอยู่นะครับ สุดสรุปแนวทางตัวเลขเลขดับกับเลขเกิด รอเลขออกพุ่นเด้อครับผม ก่อนเลขออกประมาณ สองสาม มื้อผมสิมาสรุปให้เบิ่งอีกครับมื้อนี้ก็ตามกันต่อด่วนๆก่อนนะครับ วันที่สี่กรกฎาคมหกสิบแปด เอฟ ซี ท่านใดจะไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนบ่ครับจังกลับมาเลขไทยครับ <laughs> ไกลเอาเด้อครับผม นี่แหละครับอูนำชัยก็ลงแนวทางตัวเลขเลขลาวไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับหลังเข้า ศูนย์หกหกศูนย์เนาะครับที่ผมลงให้ เอฟ ซี เนาะครับ เป็นสูตรที่ผมหัดมาแหละครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่บอกสอนผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับขอบคุณทุกท่านครับที่คอยสนับสนุนบอกสอนผมครับ ผมก็สิแก้ไขปรับปรุงให้ทุกท่านครับนี่แหละครับ แนวทางเลขดับครับผม ตามกันต่องวดด่วนๆเนาะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับดับล่างเทพบันลือครับพอบางพี่กับพอนนทบุรีครับเป็นแนวทางเด้อครับผม เอาถ่ายคลิปนี้แล้วครับ ผมกะสิให้เบอร์โทร เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผม เพราะว่าจะลางเซียนลางท่านก็สิมีเลขสูตร หรือว่ามีเลขดีๆ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องผมก็สิเอามานำเสนอให้ครับนี่ครับเบอร์โทรอูน้ำชัยเนาะครับ เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะครับผมค้นหาจากเบอร์เลยครับ เพราะว่าพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ลางท่านก็ถามหาเบอร์เนาะครับอูน้ำชัยก็สิลงให้ด่วนๆครับ เอาครับท่านผู้ชมได้แล้วครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ นี่แหละครับเบอร์นี้ก็โทรมาได้ครับ อยากจะ สั่งครีมหรือว่า อยากได้เอาแนวแบ่งปันแนวทางมาแบ่งให้ เอฟ ซี ทางช่องก็ได้ครับผมผมพร้อมจะลงให้ทุกท่านครับ สำหรับพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาอยากให้เลข เอฟ ซี พอพี่น้อง อ่าหรือว่าจะลงใต้คอมเมนต์ล่างท่านกับบ่เห็นนะครับ เอา มาให้ผมลงก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีดับลางเทพบันลือเนาะครับกับพอบางพี่กับพอนนทบุรี แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม สวัสดีครับ